คุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงหนังไทยนะครับหลายต่อหลายเรื่องเลยครับ สร้างชื่อเสียงในระดับนานาชาติมาแล้ว เรื่องล่าสุดเรื่อง The Couple รักลวงหลอน เรื่องนี้ก็ขายดิบขายดีในหลายประเทศครับ
หนังผีไทยยังเนื้อหอมและเดินหน้าดูดเงินในกระเป๋าต่างชาติอย่างต่อเนื่องค่ะ ล่าสุด The Couple รักลวงหลอน หนังสยองขวัญสะเทือนความรักก็ขายได้แล้วเกือบทุกประเทศในเอเชีย ตั้งแต่ยังไม่ลงโรงฉายในเมืองไทย ซึ่งผู้บริหารค่าย Talent One ลัดดาวันรัตนดิลกชัย ก็เผยว่าที่หนังผีไทยทำเงินและเป็นที่สนใจของต่างชาติ เพราะเรื่องราวที่มีมิติและหลากหลาย ต่างจากหนังสยองขวัญของชาติอื่นค่ะ
ในเอเชียทั้งหมดเกือบหมดแล้วค่ะเกือบหมดแล้วค่ะ ก็เหลือไต้หวันที่กำลังจะปิดดีลนะคะหนังผีไทยเนี่ยมีเยอะนะคะ แต่ว่าเขาอยากได้เรื่องที่มี story หมายความว่ามี story ว่าพูดถึงมนุษย์ หรือว่ามี story ที่เกี่ยวพันกับวัยรุ่น หรือเกี่ยวพันกับคนรุ่นใหม่ เกี่ยวพันกับความรักค่ะถ้าเกิดว่าเป็นน่ากลัวอย่างเดียวไม่มี story เนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยสนใจอืมแสดงว่าจริง ๆ แม้แต่ในประเทศเพื่อนบ้านเราเองอะค่ะ ก็ดูหนังค่อนข้างลึกนะอืม
ขณะที่พระนางของเรื่องหนุ่มกอล์ฟ พิชญะและสาวออมสุชา ก็เดินหน้าทำบุญเอาฤกษ์เอาชัย ก่อนหนังเข้าฉาย ด้วยการแท็กทีมการบริจาคโลงศพให้ศพไร้ญาติที่วัดหัวลำโพง พร้อมขอให้แฟนๆเปิดใจดูหนัง หลังจากที่มีแฟนคลับไม่ออมบางส่วนแอนตี้ เพราะไม่อยากให้ดาราในดวงใจจับคู่กับคนอื่นค่ะ
ช่วงนี้มีกระแสอะไรแบบนี้เยอะเหมือนกันนะคะ เรื่องการแบบเปลี่ยนคู่จิ้นแล้วก็ไปเล่นเรื่องอื่น ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าอยากอยากจะแชร์ความคิดเห็นกับกับทุกคนเหมือนกันว่า ถ้าถ้าในในฐานะนักแสดงอะค่ะ เราก็ควรจะได้เล่นตามบทบาทจริง ๆ แล้วก็ได้ได้เปลี่ยน partner ในการแสดงไปเรื่อยๆมันก็ถ้าสำหรับนักแสดงเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ใหม่ แล้วก็ อืมช่วยพัฒนาตัวเองด้วยอะไร
ถ้ามา fix ว่าคนนี้ต้องเล่นคู่กับคนนี้เหมือนคือในอนาคตนักแสดงคงไม่มีงานแล้วอะครับก็คือใช่เล่นกับใครไม่ได้เพราะว่าก๊อฟว่าการที่เราเปิดใจยอมรับอะไรสิ่งใหม่ๆเราอาจจะได้ดูอะไรที่เป็นความบันเทิงแต่ว่าบันเทิงแบบว่าอาจจะแบบรสชาติใหม่
เห็นนักแสดงเขาตั้งใจทำงานกันขนาดนี้ ก็อย่าลืมช่วยกันอุดหนุนหนังไทยด้วยก็แล้วกันค่ะ